จันทรานำพาสู่ต่างโลกฉบับเว็บโนเวล สายหนังสายซีรีส์ฟังทางนี้อยากดู Netflix แบบภาพคมชัดระดับ 4K บนทุกอุปกรณ์ร้านเรามีให้เลือกครบทั้งโปรรายวันโปรรายเดือนและที่พิเศษสุดๆโปรหัวบ้านถาวรจ่ายเพียงครั้งเดียวในราคาสุดคุ้มเป็นเจ้าของจอถาวรไปได้เลยและที่สำคัญที่สุดไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาเพราะเรามีแอดมินคอยดูแลคุณตลอดอายุการใช้งานไม่ต้องลังเลแล้วความบันเทิงระดับพรีเมียมรอคุณอยู่สแกน QR Code ที่หน้าจอหรือทักแชทเข้ามาได้เลยครับแอดมินรอตอบอยู่นะครับ ตอนที่114จะให้ข้าทำแบบนั้นจริงเหรอ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่อาโซระในวันหนึ่งมาโคโตะประหลาดใจที่เห็นโทโมเอะกลับมาเร็วกว่าปกติปกติแล้วโทโมเอะจะกลับมาในช่วงเวลาอาหารค่ำพอดีแต่วันนี้เธอกลับมาเร็วกว่ากำหนดมาโคโตะถามว่าโทโมเอะแปลกใจนะที่เจ้ากลับมาเวลานี้การสืบสวนเป็นไปได้ด้วยดีหรือเปล่าโทโมเอะก็บอกว่าก็เรื่องนั้นแหละข้าเจอสถานที่ที่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วอยากจะมาขออนุญาตจากนายน้อยก่อนโทโมเอะกล่าวเช่นนั้นตัวเลือกที่ดีที่ว่านี้คือสถานที่ที่โทโมเอะค้นพบเพื่อที่จะสร้างสี่ฤดูแบบเดียวกับที่ประเทศญี่ปุ่นขึ้นในอาโซระโทโมเอะกางแผนที่ให้ดูเธอบอกว่าและนี่แหละคือสถานที่นั้นความแตกต่างของอุณหภูมิเมื่อเทียบกับญี่ปุ่นแล้วมีความใกล้เคียงกันถึง 95% เลยทีเดียวมาโคโตะมองตามจุดที่โทโมเอะชี้บนแผนที่และเขาก็ถึงกับพูดไม่ออกเพราะสถานที่แห่งนั้นมันอยู่ลึกเข้าไปใจกลางดินแดนของเผ่าปีศาจเป็นพื้นที่ที่ต่อให้เผ่ามนุษย์ลบชนะไปเรื่อยๆก็ยังต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะไปถึง และที่เลวร้ายกว่านั้นคือข้างๆกันนั้นมีป้อมปราการของเผ่าปีศาจตั้งอยู่ด้วยมาโคโตะกล่าวว่าแล้วโทโมเอะคิดจะทำยังไงกับมันโทโมเอะก็บอกว่าคิดจะทำยังไงงั้นเหรอก็แค่ไปจัดการมันให้ปลอดภัยก็ได้นี่มาโคโตะจึงบอกว่ามันเป็นป้อมปราการเลยนะจะทำแบบนั้นจริงเหรอโทโมเอะจึงตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉยราวกับกำลังจะออกไปเดินเล่นว่าก็บุกเข้าไปตรงๆจนกว่าจะทำลายมันหมดนั่นแหละไม่มีปัญหาโทโมเอะบอกเช่นนั้นจะบุกถล่มป้อมปราการของเผ่าปีศาจเนี่ยนะข้อเสนอที่บ้าบินและไม่ต่างอะไรกับการประกาศสงครามนั่นทำให้มาโคโตะถึงกับไปไม่เป็นเขาไม่สามารถตัดสินใจได้ในทันทีและขอเวลาโทโมเอะไปคิดดูก่อนซึ่งก็ทำให้โทโมเอะดูไม่พอใจเล็กน้อยหลังจากแยกกับโทโมเอะมาโคโตะก็เดินทางไปยังที่พักของภูตป่าตามลำพังเพื่อไปพบกับมอนโดมีข่าวดีเรื่องการย้ายถิ่นฐานดูเหมือนว่าตอนนี้เหล่าผู้อาวุโสและเผ่าภูตป่าได้เห็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของคนหนุ่มสาวที่ย้ายเข้ามาอยู่ในอาโซระก่อนหน้านี้รวมถึงได้ลิ้มรสอาหารและเห็นยุทโธปกรณ์ที่ดีขึ้นทำให้พวกอาวุโสของภูตป่าตัดสินใจที่จะให้เผ่าภูตป่าทั้งเผ่าย้ายถิ่นฐานมาอย่างอาโซระตอนนี้เหลือแค่จัดการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเหล่าภูตป่าที่เคยดูถูกมาโคโตะในตอนแรกตอนนี้กลับแสดงความเคารพยำเกรงต่อมาโคโตะอย่างสูงผลลัพธ์นั้นก็มาจากการฝึกฝนหรือทรมานของโทโมเอะดูเหมือนว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่ทำให้พวกเขาเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้มาโคโตะได้พูดคุยกับภูตป่าคนหนึ่งระหว่างทางเขากล่าวชมเชยการทำงานหนักของพวกมาโคโตะและยืนยันการย้ายถิ่นฐานทำให้เผ่าภูตป่าคนนั้นดีใจจนเนื้อเต้นเมื่อมาถึงบ้านของมอนโดเขาก็ออกมายืนรอรับมาโคโตะอยู่แล้วราวกับรู้ล่วงหน้ามาโคโตะได้พูดคุยกับมอนโดหลายเรื่องทั้งเรื่องการย้ายถิ่นการทำงานที่ลอสการ์ดและยังบอกอีกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงนมกล้วยเมนูใหม่เป็นรางวัลให้กับทุกคนด้วยบทสนทนาดำเนินไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งมาถึงเรื่องสุดท้ายมาโคโตะได้ปรึกษากับมอนโดเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เหลิงและโอ้อวดของเอลิสและอควาเขาจึงได้ถามหาวิธีการลงโทษที่เหมาะสมมอนโดนั่งคิดไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับมาด้วยสีหน้าจริงจังเขาบอกว่าหมัดสำนึกผิดและลูกเตะสั่งสอนนั่นคือคำตอบสุดพิสดารและรุนแรงทำให้มาโคโตะถึงกับอึ้งไปเลยผมเป็นคนถามเองก็จริงแต่พอได้ยินคำตอบแบบนี้แล้วจะให้ผมทำยังไงต่อละเนี่ยมาโคโตะได้แต่คิดแบบนั้นในใจ ตอนที่115ผมตื่นสายและเรื่องราวต่างๆก็เริ่มต้นขึ้น มีเสียงจอแจดังมาจากข้างนอก เสียงอะไรกัน เมื่อคืน มัวแต่เตรียมร้านจนนอนไปได้ไม่เท่าไหร่เอง เวลานอนอันล้ำค่าของฉัน ชิบหายแล้ว นี่มันกี่โมงกันแล้วเนี่ย มาโคโตะลืมตาพรวดตื่นขึ้นมา และพบว่าแสงแดดส่องจ้าเข้ามาในห้อง นี่มันไม่ใช่ตอนเช้าตรู่อีกต่อไป เขารีบลุกขึ้นมาและแต่งตัวจัดทรงผมหน้ากระจกบานใหญ่ ซึ่งเป็นนิสัยใหม่ที่เขาเพิ่งจะเริ่มทำหลังจากโดนสองพี่น้องเลมบรันจับไปแปลงโฉมและอบรมเรื่องการดูแลภาพลักษณ์เพื่อธุรกิจ เมื่อมาโคโตะมาถึงชั้นล่าง เขาก็พบว่าร้านค้านั้นเต็มไปด้วยลูกค้าจำนวนมหาศาล มาโคโตะรู้สึกผิดอย่างมากที่เผลอตื่นสายในวันสำคัญแบบนี้ ชิกิกล่าวว่าอรุณสวัสดิ์ครับ นายน้อย มาโคโตะก็ตอบว่าชิกิ อรุณสวัสดิ์ขอโทษที ฉันตื่นสายสุดๆไปเลย ชิกิจึงบอกว่าไม่เป็นไรครับ เมื่อคืน นายน้อยก็เตรียมงานจนถึงรุ่งสางนี่ครับ อีกอย่าง ตราบใดที่เตรียมงานเสร็จแล้ว มันก็ไม่ได้ต่างจากการทำธุรกิจปกติเท่าไหร่หรอกครับ คำพูดที่อ่อนโยนของชิกิเช่นนั้น ยิ่งทำให้มาโคโตะรู้สึกผิด แต่ที่ชิกิบอกว่าไม่ต่างจากปกตินะมันไม่ใช่เลย ลูกค้าแน่นร้านขนาดนี้ แถมเขายังเดาได้ว่าลามกับเอลดัฟอีกคน คงกำลังจัดระเบียบแถวที่ยาวเหยียดอยู่หน้าร้านเป็นแน่ ชิกิได้รายงานสถานการณ์ให้มาโคโตะฟัง สาเหตุที่ฝูงชนมารวมตัวกันขนาดนี้ เกิดจากการพูดปากต่อปากเกี่ยวกับคุณภาพสินค้าที่ยอดเยี่ยมของร้านทำให้เหล่านักท่องเที่ยวที่มางานเทศกาลพ่อค้าและแม้แต่นักผจญภัยที่ปกติไม่ค่อยมาที่นี่ ต่างก็แห่แหนกันมาที่ร้านอย่างล้นหลาม ส่วนยอดขายของสินค้านั้น ตอนนี้สินค้ากำลังจะหมดสต็อกสำหรับโควต้าวันนี้แล้ว การรับมือของชิกิได้แสดงความสามารถในการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมออกมา หนึ่งก็คือการจัดแถว เขาสั่งให้ลามไปจัดระเบียบลูกค้าที่หน้าร้าน เพื่อไม่ให้ไปรบกวนร้านค้าอื่นๆ อย่างที่สองก็คือการชดเชยลูกค้าสำหรับลูกค้าที่มาแล้วแต่สินค้าหมด เขาได้เตรียมคูปองสำหรับซื้อในวันถัดไป และสำหรับคนที่ไม่สะดวก เขาก็ได้ไปซื้อคูปองแลกเปลี่ยนจากกิวพ่อค้า ซึ่งสามารถนำไปใช้กับร้านอาหารในบริเวณใกล้เคียงได้ เพื่อเป็นการขอโทษกับลูกค้า มาโคโตะถามว่าทำไมชิกิถึงไม่ปลุกเขา ชิกิจึงเล่าว่าพยายามแล้ว แต่พอไปถึงห้องก็เจอมิโอะนั่งเฝ้ามาโคโตะที่กำลังนอนหลับอยู่ เธอบอกว่านายน้อยทำงานหนักจนเหนื่อย ต้องให้นายน้อยพักผ่อนก่อนสิ แล้วก็ไล่ชิกิกลับไป พอได้ยินแบบนั้นก็ทำเอามาโคโตะถึงกับขนลุกที่มิโอะมาอยู่ในห้องของเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จากนั้นมาโคโตะก็ถามว่าสองสาวไปไหน โทโมเอะกับมิโอะตอนนี้ได้ออกไปเดินเที่ยวเล่นหาของกินในงานเทศกาลกับลูทแล้ว ซึ่งก็ทำให้มาโคโตะทั้งโล่งใจและไม่สบายใจในเวลาเดียวกัน ต่อไปก็คือปัญหาการเหยียดเผ่าพันธุ์และความสำเร็จที่ไม่คาดคิด อาวุธนั้นขายหมดเกลี้ยงแล้ว อาวุธ 10 ชิ้นที่เอลดาฟนมได้รับอนุญาตให้วางขายในร้าน ได้ขายหมดเกลี้ยงไปแล้ว โชคดีที่ลูกค้าคนแรกเป็นกึ่งมนุษย์ที่มี skill ประเมินทำให้คุณภาพของอาวุธถูกยืนยันและขายดี เป็นเทน้ำเทท่า ปัญหาอย่างที่2ก็คือปัญหาที่อยู่หน้าร้าน ชิกิรายงานว่าตอนเปิดร้านใหม่ๆเกิดเหตุการณ์ไม่น่าพอใจขึ้นเพราะมีลูกค้าบางคนพูดจาเหยียดหยามพนักงานที่เป็นกึ่งมนุษย์ นั่นก็คืออควา เอลิส และเอลดาฟ แต่ลามกับชิกิก็สามารถระงับเหตุการณ์เอาไว้ได้ มาโคโตะรู้สึกขยะแขยงกับทัศนคติของมนุษย์บางกลุ่มอย่างมาก เขาไม่เข้าใจว่าทำไมการได้รับพรจากเทพธิดา ถึงทำให้พวกเขารู้สึกเหนือกว่าคนอื่นได้ขนาดนี้ และเนื่องจากทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของชิกิแล้ว และเขาก็ตื่นสายเกินกว่าจะช่วยอะไรได้ มาโคโตะจึงตัดสินใจที่จะไปเช็คสต็อกสินค้าและทักทายกับลามที่หน้าร้านก่อน แต่ในขณะที่เขากำลังจะเดินออกจากประตูหลังร้าน มาโคโตะก็ได้พบกับชายคนหนึ่งยืนอยู่ ลักษณะของชายคนนั้น เขามีผิวสีคล้ำและมีหนวดเคราทำให้มาโคโตะนึกถึงคนจากประเทศแถบอาหรับ ในโลกเดิมของตนเองมาโคโตะรู้สึกถึงความคุ้นเคย และเป็นกันเองอย่างน่าประหลาด คำพูดปริศนาที่ชายคนนั้นบอก เขากำลังมองมาที่ป้ายร้านและพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะอ่านชื่อร้านผิดเป็นคุสึฮะ เบาะแสสำคัญ ในขณะที่มาโคโตะเดินผ่านไป เขาก็ได้ยินชายคนนั้นพูดกับตัวเองอีกครั้งว่า ไม่ต้องสงสัยเลย คุสึฮะจริงๆ ทำไมตัวอักษรของโลเรลบ้านของข้าถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ ชายคนนั้นบอกคำว่าโลเลวซึ่งเป็นชื่อของหนึ่งในมหาอำนาจ ได้จุดประกายความสงสัยในใจของมาโคโตะขึ้นมา แต่ด้วยความวุ่นวายในตอนนี้ เขาจึงทำได้เพียงแค่เก็บความสงสัยนั้นไว้ในใจ แล้วมุ่งหน้าไปจัดการกับแถวของลูกค้าที่ยาวเหยียดจนน่าตกใจที่หน้าร้านต่อไป ตอนที่ 116 มีบางคราที่ลาตีกืนกินเหล้า หลังจากวันที่วุ่นวายสิ้นสุดลง ในที่สุดก็มาถึงช่วงเวลาอาหารค่ำ ณ ห้องส่วนตัวของร้านโกเทสึ บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความคึกคักและจอแจ พนักงานของบริษัทคุซุโนฮะทุกคนกำลังจัดงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จของวันแรกในงานเทศกาลโรงเรียน แม้ว่าข้างนอกร้านจะมีลูกค้ายืนต่อแถวยาวเหยียด แต่พวกมาโคโตะก็ได้รับสิทธิพิเศษในการใช้ห้องส่วนตัว ซึ่งทำให้เขารู้สึกผิดอยู่เล็กน้อย แต่วันนี้เป็นวันพิเศษที่ทุกคนจะได้ปลดปล่อยและสนุกกันอย่างเต็มที่ มาโคโตะได้สั่งเมนูพิเศษที่ใกล้เคียงกับอาหารญี่ปุ่นมากที่สุด ทั้งยูโดฟุ ต้มเต้าหู้ และมิสึทากิ นาเบะไก่ มาให้กับโทโมเอะและมิโอะได้ลิ้มลอง ส่วนคนอื่นๆก็สั่งเมนูที่ตัวเองชอบกันอย่างสนุกสนาน โทโมเอะยกแก้วเบียร์ที่บรรจุเหล้าสีอัมพันขึ้นมาดื่มแล้วทุบโต๊ะ บอกว่าเหล้าสาเกมันยังไม่พร้อมเสิร์ฟนี่สิ เธอโอดครวญอย่างสุดเสียงด้วยความเจ็บใจที่เหล้าสาเกญี่ปุ่นที่เธอกำลังพยายามผลิตในอาโซระยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทันมื้ออาหารสุดพิเศษแบบนี้ เธอยังคงพร่ำเพ้อถึงความฝันที่จะผลิตสาเกชั้นเลิศให้ได้ มิโอะกำลังอร็ดอร่อยกับการชิมอาหารหลากหลาย โดยบอกว่านี่นะหรือคือนาเบะเป็นอาหารที่มีความหลากหลายจริงๆ ทั้งปลา เนื้อ ผัก เครื่องปรุง แล้วก็ซุปที่เป็นพื้นฐานข้าตัดสินใจแล้วว่านี่คือสิ่งที่ควรค่าแก่การศึกษา มิโอะกล่าวเช่นนั้น เธอคือผู้ที่หลงไหลในอาหาร เธอกำลังตื่นตาตื่นใจกับโลกของนาเบะ เธอยังได้รายงานข้อมูลสำคัญที่ได้ไปได้ยินมาตอนเที่ยวกับลูทด้วยว่านายน้อย ดูเหมือนว่าประเทศที่ชื่อโลเลวจะมีวัฒนธรรมการกินปลาดิบด้วยล่ะนะเจ้าค่ะ ชิกิกำลังคนนาเบะในหม้อของตัวเอง โดยบอกว่านายน้อยข้าว่าครีมกับมายองเนสอาจจะเข้ากันได้ อย่างไม่น่าเชื่อ นายน้อยพอจะจำได้ไหมครับว่ามีอาหารแบบนี้อยู่หรือเปล่า ชิกิกล่าวถามเช่นนั้น มาโคโตะจึงบอกว่า ชิกิขอโทษทีนะ แต่สิ่งที่ฉันเห็นว่ามันเหมือนกันก็มีแค่สีเท่านั้นแหละ แต่ได้โปรดอย่าเริ่มการทดลองที่น่ากลัวก่อนที่จะเมาเลยนะ มาโคโตะบอกกับชิกิไปเช่นนั้น ในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกันอยู่นั้น ลูเลีย น้องสาวของเอวาก็ได้เข้ามาเสิร์ฟอาหารเพิ่มเติม เธอดูยุ่งมาก แต่ก็ยังคงสดใสล่าเริง มาโคโตะกล่าวว่าคุณเอวาก็ช่วยงานที่ร้านได้ด้วยเหรอ เก่งจังเลยนะ ลูเลียจึงร้องเอ๊ะ ออกมาแล้วบอกว่าพี่สาวช่วยอยู่ในครัวนะคะ ล้างจานแล้วก็หั่นผักอย่างที่คิดไว้เลย มาโคโตะโล่งใจที่ไม่ได้ถามออกไปตรงๆ ต่อมาก็คือโทโมเอะและมิโอะได้เล่าเรื่องที่ไปเที่ยวชมงานเทศกาลกับลูทมาให้กับมาโคโตะได้ฟัง มุมมองของโทโมเอะเธอสนใจในแง่ของกลยุทธ์และการเมือง เธอเห็นบุคคลสำคัญจากมหาอำนาจ ขุนนาง และพ่อค้าใหญ่ๆ เดินทางมาเพื่อเฟ้นหาคนเก่งๆไปร่วมงาน เธอยังเห็นเหล่านักเรียนของมาโคโตะกำลังฝึกซ้อมอย่างหนัก และบอกว่าจะไปดูการแข่งขันพร้อมกับมาโคโตะด้วย ส่วนมุมมองของมิโอะเธอสนใจแต่เรื่องของกินล้วนๆ เธอตื่นเต้นกับซุ้มอาหารที่มีความหลากหลาย และตั้งใจว่าจะไปตะลุยกินต่อในวันพรุ่งนี้ ส่วนแผนการของมาโคโตะนั้น เขาตกลงที่จะไปดูการแข่งขันของเหล่านักเรียนพร้อมกันทุกคน พรุ่งนี้เขาจะสลับกับชิกิเพื่อไปเดินเที่ยวชมงาน เพราะคาดว่าสินค้าที่ร้านน่าจะขายหมดตั้งแต่ช่วงเที่ยง และที่สำคัญที่สุด พรุ่งนี้ตอนเที่ยงเขามีนัดสำคัญกับคุณเลมบรัน เพื่อไปดูการนำเสนอผลงานของสองพี่น้อง เขาจึงตั้งใจแน่วแน่ว่า ห้ามตื่นสายโดยเด็ดขาดค่ำคืนได้ดำเนินไปอย่างสนุกสนานทุกคนต่างกินดื่มและพูดคุยกันอย่างปลดปล่อยมันคือช่วงเวลาที่จำเป็นสำหรับการพักผ่อนหลังจากทำงานหนักมาตลอดทั้งวันมาโคโตะมองภาพความวุ่นวายตรงหน้าด้วยรอยยิ้มก่อนที่เขาเองจะตัดสินใจลองสั่งเมนูพิเศษเฉพาะช่วงเทศกาลของร้านมาลองชิมบ้างในขณะที่พวกมาโคโตะกำลังจัดงานเลี้ยงกันอย่างสนุกสนานฉากก็ได้ตัดไปยังอีกมุมหนึ่งของสถาบันลอตการ์ดที่ซึ่งการสนทนาอันตึงเครียดกำลังเกิดขึ้นณห้องรับแขกที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาราชาแห่งอาณาจักรลิเมียและเจ้าชายลำดับที่สองกำลังสนทนากันด้วยความเคร่งเครียดราชาแห่งอาณาจักรลิเมียกล่าวว่าการโจมตีป้อมปราการสเตลล่ากำลังจะมาถึงอยู่แล้วแท้ๆแต่กลับต้องละทิ้งประเทศมันช่างโง่เขลาสิ้นดีเจ้าชายลำดับที่สองเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่เพราะองค์หญิงของจักรวรรดิเดินทางมาเราก็คงไม่ต้องลำบากถึงเพียงนี้ซึ่งสาเหตุที่ราชาต้องมาด้วยตนเองก็คือหนึ่งองค์หญิงลิลลี่แห่งจักรวรรดิหลังจากศึกครั้งก่อนผู้กล้าฮิบิกิได้เตือนให้ระวังองค์หญิงลิลลี่แห่งจักรวรรดิกริโตเนียไว้ให้ดีและเธอก็กำลังเคลื่อนไหวอย่างน่าสงสัยจริงๆซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าเธอแอบลักลอบเข้ามาในเขตแดนของลิเมียใกล้กับทะเลปีศาจและตอนนี้เธอก็ได้เดินทางมายังเทศกาลโรงเรียนด้วยอย่างที่สองคือปัญหาภายในของลิเมียราชาแห่งลิเมียคร่ำครวญว่าในราชสำนักของเขาเต็มไปด้วยขุนนางไร้ความสามารถเขาจึงไม่มีคนที่ไว้วางใจพอที่จะส่งมาต่อกรกับองค์หญิงที่เจ้าเล่ห์เหมือนกับสุนัขจิ้งจอกได้เขาจึงจำเป็นต้องเดินทางมาด้วยตนเองแบบนี้ทันใดนั้นทูตจากสหพันธรัฐลอเลวก็ได้เดินทางมาถึงทูตแห่งลอเลวพูดอย่างไม่อ้อมค้อมว่าได้โปรดส่งคืนท่านนักบวชหญิงให้กับเราด้วยเขาคงจะหมายถึงจิยะนักบวชหญิงจากลอเรลที่ตอนนี้ได้เข้าร่วมปาร์ตี้กับผู้กล้าฮิบิกิราชาลิเมียจึงตอบกลับอย่างเยือกเย็นว่าฮะท่านนักบวชหญิงน่ะเหรอเธอได้ร่วมเดินทางและต่อสู้เคียงข้างผู้กล้าฮิบิกิด้วยความตั้งใจของเธอเองนะข้าจำได้ว่าประเทศของท่านมีกฎว่าไม่มีใครสามารถขัดขวางเจตนารมณ์ของท่านนักบวชหญิงได้ไม่ใช่หรือราชาแห่งลิเมียกล่าวเช่นนั้นการเจรจาเริ่มตึงเครียดขึ้นฝ่ายลอเลวกล่าวหาว่าลิเมียลักพาตัวบุคคลสำคัญของพวกเขาไปเสี่ยงอันตรายในสนามรบราชาแห่งลิเมียก็ตอบโต้กลับอย่างเฉียบคมว่าพวกเราไม่ได้ลักพาตัวแต่เธอมาด้วยความเต็มใจ ถ้าประเทศของท่านดึงดันจะพรากพวกเธอไปจากข้างกายผู้กล้าโดยขัดกับความต้องการของเธอเองล่ะก็ลองคิดดูสิว่าคนทั้งโลกจะมองพวกท่านอย่างไรนี่คือการต่อสู้กับเผ่าปีศาจซึ่งเป็นศัตรูร่วมกันของมวลมนุษยชาตินะพอราชาแห่งลิเมียบอกเช่นนั้นสุดท้ายทูตจากลอเลวก็ต้องยอมล่าถอยกลับไปแต่สายตาของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความเกลียดชังฉากได้ตัดกลับมาที่ร้านโกเทสึในยามดึกและภาพที่ปรากฏคือความโกลาหลอย่างถึงที่สุดดูเหมือนว่างานเลี้ยงที่สนุกสนานจะเลยเถิดไปไกลทุกคนในห้องยกเว้นมาโคโตะเมาแอกันอย่างสมบูรณ์แบบโทโมเอะกำลังเมาได้ที่จนไปลวนลามคุณลูเลียพนักงานเสิร์ฟแล้วตะโกนว่าจะรับเธอมาเป็นเจ้าสาวมิโอะหลับฟุบไปแล้วแต่ยังคงละเมอเรื่องน้ำมันกับนาเบะชิกิหลับไปแล้วเช่นเดียวกันเอลิสหลับฟุบคาโต๊ะส่วนคนอื่นๆอยู่ในสภาพเมาไม้ไม่ต่างกันเจ้าของร้านเดินเข้ามาหามาโคโตะด้วยสีหน้าลำบากใจบอกว่าท่านไลโดครับต่อให้เป็นท่านก็เถอะแบบนี้มันลำบากคนอื่นนะครับมาโคโตะจึงบอกว่าขอโทษด้วยนะครับปกติพวกเขาไม่วุ่นวายขนาดนี้หรอกนะครับเจ้าของร้านจึงบอกว่าช่วยพาพวกเขากลับไปทีเถอะครับแบบนี้ผมปิดร้านไม่ได้มาโคโตะที่ยังคงมีสติอยู่เพราะดื่มไปไม่มากได้แต่กล่าวคำขอโทษและจ่ายเงินค่าเสียหายกับค่าอาหารไปเป็นจำนวนมากเขาต้องแบกร่างของมิโอะและชิกิที่ตัวใหญ่กว่าตนเองส่วนโทโมเอะก็แทบจะเดินไม่ไหวโดยมีลามคอยพยุงหรืออาจจะพยุงกันเองอยู่ก็ได้สภาพของพวกเขาดูน่าสมเพชราวกับขบวนคนขี้เมามาโคโตะได้แต่ถอนหายใจบอกว่าหวังว่าวันพรุ่งนี้จะไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ตื่นมาอย่างส่างเมานะมาโคโตะบอกกับตนเองเช่นนั้นและวันแรกของงานเทศกาลโรงเรียนก็ได้จบลงด้วยความโกลาหลวุ่นวายเช่นนี้เองแล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วของเว็บโนเวลเรื่องจันทรานำพาสู่ต่างโลกหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนนี้ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย